โครงการฝึกอบรมลูกเสือเนตรนารีจราจร ประจำปีพุทธศักราช 2565 ของจังหวัดราชบุรี จัดขึ้นเมื่อวันที่ 4 ถึง 6 สิงหาคม พุทธศักราช 2565 ณ โรงเรียนราชบริกานุเคราะห์ จังหวัดราชบุรี เป็นโรงเรียนที่มีความพร้อม สถานที่สะอาดสวยงาม ในทุกเช้าก่อนเข้ารับการฝึกอบรม จะมีการตรวจคัดกรองโควิด -19 การฝึกอบรมครั้งนี้มีโรงเรียนในจังหวัดราชบุรีเข้าร่วมกิจกรรม 10 โรงเรียน รวมนักเรียนทั้งหมด 80 คน พร้อมทั้งคุณครูที่มาช่วยดูแลนักเรียน เมื่อผู้เข้ารับการฝึกอบรม พร้อมในที่ประชุมแล้ว มีการปฐมนิเทศเพื่อแนะนำการปฏิบัติตนต่างๆ ต่อจากนั้น นายไกรสรประยูวงศ์รองผู้อำนวยการโรงเรียนราชบริการนุเคราะห์ได้ให้เกียรติแนะนำสถานที่ แนะนำการปฏิบัติตน ข้อเสนอแนะอันเป็นประโยชน์
การใช้สัญญาณมือ สัญญาณนกหวีดในการช่วยด้านการจราจรของโรงเรียน อันนี้ก็จะช่วยคุณครูได้เป็นอย่างมากนะครับ ก็ทางโรงเรียนก็ถือว่ามีส่วนร่วมแล้วก็ยินดีนะครับที่จะสนับสนุนนะโครงการต่างๆ โดยเฉพาะที่ทางสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรีนะขอความอนุเคราะห์เราก็ยินดีนะครับ
เมื่อถึงเวลาสมควร ได้มีพิธีเปิดการฝึกอบรม โดยว่าที่ร้อยตรีสมชายงามสุขสวัสดิ์ศึกษาธิการจังหวัดราชบุรีเป็นประธาน และนำผู้เข้ารับการฝึกอบรม ถวายราชสดุดี พระบาทสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว นางสาวกองแก้วม่วงเพชร ผู้อำนวยการกลุ่มลูกเสือยุวกาชาดและกิจการนักเรียนสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี กล่าวรายงาน การฝึกอบรมครั้งนี้จัดขึ้นตามหลักสูตรของกองบังคับการตำรวจจราจร โดยมีวัตถุประสงค์ที่สำคัญคือ เพื่อส่งเสริมให้มีความรู้ความเข้าใจเรื่องกฎหมายจราจร การใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย มีทักษะการใช้สัญญาณมือ สัญญาณนกหวีดในการอำนวยการจราจร ร่วมกับตำรวจจราจร จัดตั้งเครือข่ายจิตอาสาและบำเพ็ญประโยชน์เพื่อช่วยเหลือสังคมด้านการจราจร ว่าที่ร้อยตรีสมชายงามสุขสวัสดิ์ศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานให้โอวาทและเปิดการฝึกอบรม
ฐานะคุณครูแล้วกันนะครับ ก็รู้สึกยินดีนะครับที่ได้เห็น โครงการนี้เกิดขึ้นมานะครับ น่าจะเป็นครั้งแรกของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนะครับ ในเรื่องของการ อบรมในเรื่องของลูกเสือจราจรนะครับ ซึ่งหลายจังหวัดก็ได้ดำเนินการกันแล้ว ก็ฝากลูกๆว่าให้ตั้งใจ หาความรู้นะฮะลูกนะ3 วันก็ไม่ได้ให้พักนอนหรอก ให้ได้อยู่กันแบบ มีความสุขนะก็คือปฏิบัติให้เยอะ แล้วก็จำให้แม่นนะ และเอาไปปฏิบัติจริงได้นะครับ เป็นทักษะชีวิต ดังนั้นการเรียนเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเรียนแค่แต่ทฤษฎีวิชาการนะ ก็มุ่งมั่นที่จะต้องไปสอบเพื่อที่จะเรียนต่อบ้างทำงานทำอาชีพบ้าง แต่ก็ในเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นทักษะชีวิตอีกรูปแบบหนึ่งนะ
ต่อจากนั้นมีการพักผ่อนตามสมควร มีการแนะนำคณะวิทยากรซึ่งมาจากงานจราจร สถานีตำรวจภูธรเมืองราชบุรี และคณะวิทยากรลูกเสือ มีการนันทนาการสลับกับบรรยายทางวิชาการหลักสูตรต่างๆ ซึ่งผู้เข้ารับการฝึกอบรมก็ให้ความสนใจเป็นอย่างดี ตลอดการฝึกอบรม คณะเจ้าหน้าที่ผู้จัดได้บริการอาหารและน้ำดื่ม ในวันที่ 2 ของการฝึกอบรม คือวันที่ 5 สิงหาคม 2565 ได้รับเกียรติจากคณะแพทย์พยาบาล โรงพยาบาลศูนย์ราชบุรี ซึ่งมาให้ความรู้เกี่ยวกับการปฐมพยาบาล และการช่วยฟื้นคืนชีพ ผู้เข้ารับการฝึกอบรมต่างให้ความสนใจ และฝึกปฏิบัติกันอย่างเต็มที่ เชิญชมภาพกิจกรรมในช่วงนี้ได้เลยครับ ในช่วงต่อไปก็เป็นการฝึกปฏิบัติการฟื้นคืนชีพ มีการสาธิต มีการควบคุมดูแลการปฏิบัติอย่างใกล้ชิด แล้วก็ให้โอกาสที่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ได้ปฏิบัติจริง จากหุ่นจำลองและสื่ออื่นๆ ในช่วงท้าย มีการมอบรางวัลแก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม หลังจากพักรับประทานอาหารกลางวัน ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในช่วงบ่าย ก็มีการนันทนาการสักเล็กน้อย ในช่วงต่อไป เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มาให้ความรู้เกี่ยวกับกฎหมายจราจร และการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัย มีการสาธิต และให้ฝึกในรูปแบบต่างๆ วันที่ 6 สิงหาคม 2565 เป็นวันที่ 3 ของการฝึกอบรม
ก็ปรบมาให้เข้าจังหวะนั้นคือน้ำ
ในช่วงเช้าเป็นความรู้เกี่ยวกับเครื่องหมายจราจร และการเขียนโครงงานลูกเสือเนตรนารีจราจรของแต่ละโรงเรียน และนำเสนอต่อที่ประชุม โดยมีคณะวิทยากรลูกเสือ และผู้กำกับลูกเสือที่มาดูแล รวมทั้งเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ช่วยเหลือแนะนำอย่างใกล้ชิด วิชาต่อไปเป็นการฝึกปฏิบัติการใช้สัญญาณมือและสัญญาณนกหวีด
นกหวีดเตรียมพร้อม
ผ่านจมูกผ่านจมูกปัดผ่านจมูกไปเยี่ยมสวยงามเสลยหลังไปนะครับปล่อยรถทางขวาปฏิบัติเยี่ยมเสียงนกหวีดก็ดังดีนะครับท่าทางโบกก็สวยงาม
นะครับมือเหมือนเราวักน้ำพายเรือขึ้นไปนะครับ3 ครั้งนะครับ
ปล่อยรถด้านหน้าปล่อยรถด้านหลังปฏิบัติโอเคเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยซ้ายขวา
ในช่วงบ่ายมีการฝึกปฏิบัติจริงที่หน้าโรงเรียน โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรดูแลและแนะนำอย่างใกล้ชิด
พอวงแล้วข้ามไปฝั่งโน้นสลับกันโอเคนะ
ไปครับไปครับ การรถเลี้ยวเข้าหน่อยการ
ข้อเตือนข้อย้ำข้อ เรียนพยายาม คนที่ยืนคู่กับธงต้องคอยปล่อยรถปล่อยเด็กนะครับ ต้องกันไว้ก่อนพอปุ๊บพอพร้อมแล้วก็ปล่อยเด็กข้าม สำคัญคนยกธงปล่อยลงธงเนี่ยมันก็สำคัญพอธงแล้วปุ๊บถ้าปลอดภัยคนนั้นก็ปล่อยเด็กคู่กันเลยนะปล่อยเด็กนะโอเคนะ เอาธงขึ้นปล่อยรถ
เมื่อเสร็จการฝึกอบรม เป็นพิธีมอบวุฒิบัตร และพิธีปิดการฝึกอบรม
ในนามของสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี ขอขอบคุณผู้อำนวยการสถานศึกษาทุกแห่ง ที่ส่งลูกเสือเนตรนารีเข้ารับการอบรมในครั้งนี้ ขอขอบคุณคณะวิทยากร ราชโบริการนุเคราะห์ คณะครูเจ้าหน้าที่ที่อำนวยความสะดวก เรื่องของสถานที่อุปกรณ์ต่างๆ
ก็เสร็จสิ้นไปด้วยความเรียบร้อย สำหรับการฝึกอบรมลูกเสือเนตรนารีจราจร ประจำปีงบประมาณ 2565 จัดโดยสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดราชบุรี ขอขอบคุณทุกท่านทุกฝ่าย และที่มาของภาพกิจกรรมต่างๆ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดบกพร่องผิดพลาดไป ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ